ครับนี่มาดูต้นที่สองนะครับนี่ครับ
เห็นไหมเนี่ย โอเค ไป
ที่เราตัดมาเนี่ยที่ยังไม่เลาะนะนี่ครับ เยอะเลยนะครับแดดค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้
โอ้โห
ร้อนมากครับนี่ครับ
อากาศจะอ้าวจริงๆ
คือชุดใหม่ที่เราได้มานะครับ รอทำการเลาะนะครับ
นี่ชุดใหม่การแรก นี่พี่นัท
เนี่ย นี่อ๋อนี่ ชุดใหม่นะครับอันนี้ชุดต้นนู้นครับอันนี้ต้นนี้นะครับ
ลองนี้สวยนะ
ต้นนี้นะครับเนี่ยต้นนี้นะต้นนี้คือชุดนี้นะครับ
อันแรก ตัดแหกไปเสียดายมาก
แล้วก็ต้นนี้นี่กำลังตัดอยู่นะครับ
สูงลิฟเลยต้นนี้
ข้างสูงแล้ว อาจจะได้อีกหลายก้านอยู่
ตอนนี้เสร็จก็น่าจะกลับ เดี๋ยวจะแบกกลับไม่ไหว เดี๋ยวออกไปโทรหารถดู แบกไม่ไหวก็เอามาเถอะนะมันไหวอยู่แล้วแหละ
แล้วชุดที่สองนะครับ ชุดต้นที่สองมันปิด
โอ้แตก
ใช้ได้ไม่เป็นไร Don't worry don't worry
ใช่ แต่เหนียว
โคตรหนาเลยครับ หนาเป้งๆเลย
หาเป้งๆดำปี
ขั้นตอนเอาลงก็จะยากนิดนึงครับ เพราะมันไหลลงครับมันไหลลง ก้านครับ ประมาณนี้นะครับ